เฮ้ยจะเอาเข้ามา
<laughs>
ย้ายวะ
โอ้โห นี่นี่เล่นแบบนี้คนอื่นเขาจะกล้าเล่นด้วยไหมเนี่ยเด็กๆเล่นมีดังขวาน เนี่ย นี่ฝาแลบอย่างเงี้ยไม่กลัวฟ้าผ่าเหรอ เล่นขวานอย่างเงี้ย
ไปเจอตลาด
โอ้วันนี้ก็มีดาบด้วย
อ่ะ
อันนี้มีขวานอีกอื
อันนี้ไม่ได้ดาบ
ม
อันนี้กระทะ
อ๋อก็ได้ระวังน้องระวังน้องด้วยระวังน้องด้วย โอ้โห อืม โอ้ นี่มันใช่ไหมเนี่ย เริ่ม นี่เราพกพาอาวุธเข้ามาในร้านก็ไหมเนี่ย
สลัด
<laughs> ดังป๊อกเลย เดี๋ยวมันจะโดนคนอื่นไหม ไม่เอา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 แล้ว ไม่เอาขวานมันจะไปโดนทิ่มหน้าตาเขามันแหลมแล้วนะ โอ้โหท่านผู้ชมฮะ เราอยู่ที่ร้านตำกระฉูดนะฮะ อือหือ ระวังหลอดไฟเขาแตกนะฮะ ทักทายครับสวัสดีครับ อ่า นี่นี่เดี๋ยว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  พ่อว่านะเก็บขวานไป
ไม่
คนอื่นเขาจะเล่นได้ด้วย
เราจะฟันพ่อ
มันร่วงแล้วเนี่ย เออ เก็บเลยเก็บเลย
เราจะพาไม่หยุด ไปยังพ่อ
ยังยังเลยครับเข้ามาเข้ามา นี่ฮะ
อะไรต่ออะไร
เดี๋ยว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  นั่งมั่งเลย อ่าโอ้โห พกพาอาวุธมาอีกแบบเนี่ยเนี่ยพี่ปัด สวัสดีครับท่านผู้ชมครับน้องปัดทักทายช่องหนูอ่ะ มีคนทักทาย
ชอบผมปัดเองกับมนนิติธรรม
วิธิดารัตน์ ธิดารัตน์คือใครครับ
ไม่รู้จัก
ใช่น้องใช่เอิญเปล่าเนี่ย อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ นะ แล้ววันนี้มาอยู่ไหนกันนะฮะ
ตำกระชู
ตามกระฉูดนะฮะ เรามาทำอะไรกันที่นี่เพราะอะไรฮะ
มากินข้าว
มากินข้าวเรามาจากไหนกันนะฮะ
เรามาจากบรู้
ไม่ใช่ เรามาจากมหาลัยรามคำแหงใช่ไหมฮะ แล้วอ่าคุณพ่อไปทำอะไรฮะ
แบบสอบ
สอบอะไรฮะ
สอบทนาย
สอบตั๋วทนายใช่ไหมฮะ ก็เลยแวะมาทานข้าวกันใช่ไหม อืม ขวัญ
ระหว่างที่พ่อไปสอบ แม่ซื้ออันนี้มาให้
ซื้ออะไรอ่ะ เขาเรียกอะไรเนี่ย
เขาเรียกว่าขวานของนักรบสปาร์ตา
ขวานของนักรบสปาร์ตา อืม
เขาคือนักรบที่แข็งแกร่งที่สุด ของโลก
จริงอ่ะ
ใช่
สวัสดีครับคืออะไรอ่ะเขาถามว่าคืออะไร
ก็คือเขาเป็นนักรบในตำนาน
ไอโชว์โชว์ให้ดูอ่ะ
ตั้งแต่ สี่พัน ปีที่แล้ว
อืม
เขาคือนักรบในตำนาน ที่ไม่มีใครสามารถสู้เขาได้
เอาโชว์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  เนี่ยพิบัติ
ครับ
หวาน
ขวานครับ ขวานของนักรบสปาร์ตา
อืม
ช่อง
อืม เป็นไง
ขวานของเทพ
เทพอะไรฮะ
เทพเทพไปดิเทพสปาร์ตา
มีไหมเทพสปาร์ตามีไหม
นี่ เขาคือนักรบที่แข็งแกร่งที่สุด
อ๋อ
ไม่มีใครสามารถต่อกรกับเขาได้
อือหือ เทพสปาร์ตา แต่นี่มันเป็นขวานฟ้าหน้าดำเปล่า
ไม่ใช่
ใช่ขวานฟ้าหน้าดำไหม
อาจจะ
เมจิทักทาย ทักทายสวัสดีเมจิด้วยเพื่อนหนู ว่า
ไม่เอาไม่เอา พ่อจะเอาอะไร ปากเป็ดทอดกับ กบกระเทียมไหม
กบกระเทียมดีกว่า
กบทอดกระเทียมอะไร
อ่ากบกระเทียม
ทอดกระเทียม
เดี๋ยวโดนหัวเขาลูกไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวโดนเขาเดี๋ยวโดนเขา นะ
ค่าคู่
น้องอายุเท่าไหร่ทักทายที่อายุเท่าไหร่ฮะ อายุเท่าไหร่
เก้าขวบครับ
อายุเก้าขวบนะฮะ เก้าขวบครับเก้าขวบ อืมเก้าขวบนี่ อยู่ชั้นอะไรฮะ
โอ้ปสามทับสามครับ
อยู่ปสามทับสามนะโรงเรียนอะไรฮะ
โรงเรียนศรีเอี่ยมอนุสรณ์ครับ
โรงเรียนศรีเอี่ยมอนุสรณ์ เนี่ย ตัวยังไงยักษ์
นักรบสปาร์ตา
เอาว่ากันไป สวัสดีครับทั้งยี่สิบเจ็ดท่านที่เข้ามาทักทายกันนะฮะ พอดีคุณพ่อ นะครับมาจาก รามหนึ่งนะครับไปสอบตั๋วทนาย แล้วก็น้องปลัด ก็ตามไปด้วย ขากลับ ก็เลยแวะมาทานข้าวก่อนที่จะไป เข้าที่พักที่สน.อุดมสุขใช่ไหมฮะ โดนหัวครับนะระวังนะลูก สวัสดีครับคุณพ่อคุณจันทนา หนูก็มีเพื่อนเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
ใครไม่รู้จักเลย
จันทนา <laughs> ไม่รู้จักเหรอ
<gasps> ไม่รู้จักหรอก
อยู่จังหวัดอะไรครับอยู่ที่ไหนฮะ
ครับ อะไร
อยู่เขตอะไรฮะเขตประเวศ
เขตปะเขตประเวศ
กรุงเทพมหานคร
อังมรพัฒนโกสินทร์
อมรรัตนโกสินทร์มหินทรา มหาดิลก
อุทยา
<laughs> พบนพรัตน์ราชธานีบุรีรมย์อุดม อุดมอะไรฮะ ท่องได้ไหม เอาไม่ได้
มีพระราชทาน
<laughs> อยู่กรุงเทพมหานครครับอยู่กรุงเทพ อ่า เป็นไงบ้าง อะไรที่แก้ม
อากูอากูดิกูดิกู
น้องอายุเท่าไหร่น้องมีแฟนหรือยังฮะ
อืม
ก็ถามว่าน้องมีแฟนหรือยัง
เออไม่มีครับโสด
ฮะ อ๋อยังไม่รู้จักครับน้องยังไม่รู้จักว่าแฟนคืออะไรใช่ไหม
รู้จักครับ
แฟนคืออะไรฮะ แฟนคือพัดลมใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
อ๋อแฟนคือพัดลมฮะ
<laughs>
<laughs> มีพัดลมกี่ตัวแล้วครับตอนนี้ มีพัดลมเป็นของตัวเองยังฮะ
เป็นสองครับ
อ๋อมีพัดลมสองตัวแล้วโอ้โห ตัวที่หนึ่งชื่ออะไรฮะพัดลม
ก็พัดลมครับ
อ่ะ
เออ
พัดลมพัดลมที่โรงเรียนมีไหมพัดลมที่โรงเรียน
ม่มี
ไม่กล้าบอกมีพัดลมสองตัวมีแฟน
ไม่มีหรอกมีไม่มีเลย
ไม่มีอ่ะ ไม่มีเลยโอ้โห
พ่อ
อายอาย ถามว่าถ้ามีสาวมาจีบที่ทำยังไงฮะที่บอก ถ้ามีสาวมาจีบหนูหนูจะทำยังไงฮะ ถ้ามีเพื่อนหญิงมาหาเนี่ย ที่โรงเรียนจะทำไง
ร้อนเหรอลูก
เอานี่ ไม่รู้ อืม
อะไร
ไม่ถ้ามีเพื่อนหญิงมาจีบเนี่ยจะทำไง
ไม่สนใจ
ไม่สนใจ อืมมุ่งมั่นแน่วแน่ว่าถ้ามีใคร
แม่บอกว่าอย่ามีแฟน
แม่บอกว่าอย่ามีแฟน
ไม่เพื่อน
อ๋อเพื่อนนี่แก
อะไรลูก
น้องน่ารักมีแฟนได้ยังก็ถาม
เขายังไม่ได้ถามพ่อ พ่อว่าไง
น้องน่ารัก
ไหน
เออน้องน่ารัก น้องน้องน้องมีแฟนยังอ่ะ น้องมีพัดลมยัง
ห้องไม่มี
น้องยังไม่มีพัดลมนะฮะน้องยังไม่มีพัดลม
แต่มีคนดูอยู่
เออแต่มีคนดูอยู่นะแต่มีคนดูใจกันอยู่แต่ไม่มีพัดลม
ใช่ยังไม่มี
ยังไม่มีพัดลม
ได้
ผู้หญิงที่ชอบสเปคแบบไหน
สเปคในผู้หญิงในดวงใจฮะ
แบบไหนก็ได้
แบบไหนก็ได้ไม่มีสเปคในดวงใจนะครับใช่ไหม
ใช่
ใช่ สักอย่างไหมจมูกต้องโด่งไหม
ไม่รู้
หน้าปากต้องกระจับไหม
ได้หมด
แก้มต้องแก้มแดงป่องไหม
ไม่
คิ้วโก่งเป็นคันธนูไหม
ไม่ต้องก็ได้
อ๋อไม่ต้องจมูกเป็นลูกชมพู่ไหม
ฮะ
จมูกเป็นลูกชมพู่ไหม
ไม่
หูเหมือนกับกินรีไหม
ผู้ไม่ บ้าปะเนี่ย ดูหนังเยอะ
<laughs> โอเค นะสรุปแล้วเนี่ยอะไรรวมๆขอให้ใช่ไหม อืม อ่าโอเคโอเค
อะไรคะน้องชื่ออะไรคะ
เออ น้องชื่ออะไรคะน้องอะไร
อืมก็บอกไปแล้วครับ
คนคนละคนกันหลายคนอยู่
อ๋อ ปัดครับ
น้องปรัดนะน้องปรัด น้องปรัด เออน้องน่ารัก น้ำหนักเท่าไหร่เนี่ย น้ำหนัก ไม่เกี่ยงนะ
น้ำหนักเท่าช้าง
น้ำหนักเท่าช้างเออเออ เออ
ประมาณหนึ่งพันตันครับ น่าจะเลยนะ
น่าจะเลยใช่ไหม
ประมาณห้าตัน
อืมห้าตันก็ห้าห้าพันกิโลอะนะ
ค่ะ ช้างหนักเท่าไหร่
ช้างหนักเท่าไหร่
คิดเลย
อืม
ผมก็หนักเท่านั้นแหละ
อืม เกิน อ่ะโอเคนะโอเคเนาะ bye bye เนาะอ่ะ bye bye อืมโอเคครับขอบคุณครับอายุเท่าไหร่เขาถามอายุเท่าไหร่ เขาจะจีบเป็นแฟนว่าจีบให้จีบให้ลูกเปล่าเนี่ย
ฮะ
เออ
อะไร
อายุเท่าไหร่ฮะ
หืมพูดแล้วจะแกะ
เก้าขวบครับเก้าขวบ
ยาว
อ่ะเก้าขวบ
ไข่
เมาแล้วมั้งสองขวดละ
ไข่เนี่ย
พ่อหนูน่ะ
มีมีน้องใหม่มาแล้ว
ไข่
คุณเจอนี่
ใช่ไข่ ไข่
ก็แฟนแฟนรายการหนูไง
ได้
แฟน YouTube อ่ะ เจอนี่สวัสดีครับทักทายกันครับ โอ้โห
จู
เจนี่อายุเท่าไหร่แล้ว เจนี่อายุเท่าไหร่
จูดี้
เจนี่
ฮ่า เขาไม่พูด
โอเคไหม เดี๋ยวลาก่อนเนาะ โอเคนะฮะ ขออนุญาตลาก่อนนะครับ
เราเรา
ทักทายครับสวัสดีครับทุกท่านครับก็ ช่องน้องปรัชญ์เมธีใช่ไหมน้องปรัชญ์เนี่ยมีรายได้จากการ ทำ YouTube เลยนะฮะใช่ไหม
หลักพันแล้วมั้ง
อ่าเพราะว่าคุณพ่อเนี่ยเปิดช่อง YouTube ให้แล้วก็น้องสามารถสร้างรายได้ จาก YouTube ได้แล้ว ใช่ไหมเดี๋ยวจะรอถอนทีเดียวอายุสิบแปดปีเลย จะได้เป็นค่าเทอมเข้ามหาลัย เนาะ
ฮะ
ฮะ
ตอนแรกอะดูมีไฝไฝตรงนั้นแค่
ไว้ที่ปากใช่ไหม
ใช่มีไฝตรงนั้นแค่จุดเดียว
อืม
แล้วประมาณ ประมาณปสามเนี่ยแหละพอก็ขึ้นมาอีกสอง
โอ้โห ถ้าจบป หก จะไม่ขึ้นเต็มหน้าเหรอ
ด
อ่า
อืม
ำดำทั้งหน้า
เอามาแล้ว กบ กบเธอมาแล้วพ่อ
ดำ
ว้าว
พ่อ
โอ้
กบพ่อมาแล้ว
มือไง อ่ะกบแล้วโอเค นะฮะกบอาอัมเหรอ กินได้ไหม ป้อนพ่อหน่อย
ร้อน
อ่ะ
ทุย ยา
อืม
งูเหรอเหรอ
อืม
เออเออร้อนร้อน
ไหน
เดี๋ยวกลับไปบ้านให้ตาทำให้กิน
เดี๋ยวน้ำจิ้มก่อน คืออะไรอ่ะแม่
กบกบ
อื้ออื้อปิ้ว
อืม อะไร
กลัว
วัวอะไรมันตายไปแล้วกบ
เดี๋ยวเวอร์ สตอ
ดีครับดีครับ
อืม อร่อยเหมือนกัน
เอออร่อยไหม ถูกไหม
เหรอ
คือปัจจัยนะมือเนี้ย
อืม
เอาข้าว YouTube จ่ายไหม
ได้
อืม บอกแฟนๆรายการที่ดูหนูอยู่สนับสนุนหนูได้นะ โดยสั่งสินค้าหรือดูสินค้าที่น้องปัดโพสต์เข้าไปใช่ไหมฮะ
มีเหรอ
มีเราเราเราโพสต์สินค้าไปแล้วนะครับ ถ้าท่านใดสนใจก็สามารถที่จะเข้าไปกด
สั่งซื้อ
เพราะว่าช่องหนูเนี่ยคุณพ่อจะเอาสินค้าเกี่ยวกับเด็ก อาหารเสริมเกี่ยวกับเด็กเนี่ยโพสต์เข้าไปนะฮะ
ต้องบอกให้เพื่อนหนูซื้อ
อ่าอาหารเสริมนะฮะ
อ่านเสริมสำหรับเด็ก
ชื่อน้องปรัชญ์เมธีกระมลนิติธรรมอายุเก้าขวบโรงเรียน
เรียนอามานุสรณ์
เรียนสีเอี่ยมชั้น
ประถมศึกษาปีที่สามทับสาม
สามทับสามนะฮะคุณครูประจำชั้นชื่อ
ครูแจง
ครูแจง
ปิดเทอมแล้วลูกเหรอ
ใกล้ปิดเทอมแล้วใช่ไหม
ใช่
โอเคปิดเทอมเพราะว่าจะส่งไปใส่เข้าโรงเรียนกอล์ฟอ่ะเอาไหมเดือนหนึ่งพ่อได้เงินก้อนหนึ่งพ่อจะส่งไปเรียนโรงเรียนกอล์ฟเลย
ไปเป็นมาแล้ว
ไปตีกอล์ฟเลย
ไม่ ถ้าปิดเทอมอ่ะแม่บอกว่าแม่จะไปเพชรบูรณ์แล้วก็ไปไล่กอล์ฟนู่นเพราะตอน
ให้ เดี๋ยวเรียนกอล์ฟก่อนฝึกกอล์ฟก่อนให้มันเคลียร์
ไม่ โอ้โหหนูตีร้อยได้แล้วนะพ่อ
โอ้ยมันต้องตีได้ดีที่ไปแข่งกับเขาจะตีได้นะถ้าไม่มีฝีมือจะไปแข่งเขายังไงสวัสดีครับไม่ได้โหดแต่ผมโคตรต้องแตง
ไม่
ติ้งติ้งตอง
ไม่ได้โหดแต่ผมโคตรหล่อ
อ่าก็รออืมเอาเอาว่ากันว่ากินอะไรเนี่ยกินกบกินกบทอดกระเทียมฮะ
กบโดนต้มต้มโดนตบ
เออเดี๋ยวเออหนูขอลูกชายพ่อนะคะได้ไหม
ก็ไข่อยู่ในล้าว
ได้ไหม
ไม่ได้
อืม
มีคนคุยแล้ว
อ๋อไม่ได้ครับมีคนคุยแล้ว
ใช่
บอกไม่ได้นะมีคนคุยแล้ว
เอาสิเอาใครหันหัวทางโรบุกไปหันหัวไปเออถูกต้อง
เดี๋ยวปีเทอมนี่เข้าโรงเรียนกอล์ฟแล้วไปตีกอล์ฟฝีมือดีขึ้นแล้วครับแต่ว่าอยากให้พัฒนาฝีมือมากยิ่งขึ้น
หนูหนูรู้วิธีการงัดก๊อปได้แล้ว
ตีไม่ใช่งัด
งัดสอดก๊อปอะสอดตอน
คุณมุกดาบอกว่าหยอกหยอกจะจีบหนูเออหนูขอลูกชายพ่อได้ไหมได้ไหม
ก็บอกแล้วว่ามีคนคุยแล้ว
บอกเรามีคนคุยแล้วโทษทีนะอกหักนะฮะ อกหักนะบอกว่ามีคนคุยแล้วบอกนะ
กินเก่งนะคนเนี้ย
เออ นี่กินเก่งมากนะดูทีเนี่ยดูหน้าดิเนี่ย อืม ติดตามเฟซติดตาม YouTube ของช่องน้องปลาได้นะ นะครับมีทุกแพลตฟอร์มเลยนะเราเนี่ยคนดังนะเนี่ย TikTok ก็มี YouTube ก็มีช่องนี้เป็นของตัวเองแล้วก็ มี เอ่อ Facebook ก็มีช่องน้องปรัชอีกด้วย ไปไหนคนก็รู้จักนะคนจะรู้จักน้องปรัชมากกว่าพ่อแล้วนะตอนเนี้ย หืม
เพื่อนก็รู้จัก
มาเพื่อนก็รู้จัก อ๋อมุกดาแค่หยอก มีอะไรจะแบบบอกคุณมุกดาไหม ฮะ
ไม่มาหรอก
ไม่มีอะไร บอกไม่มีอะไร โอเคนะฮะขอบคุณทุกท่านนะครับ อยู่ปออะไรนะครับเขาถามปออะไรฮะ นี่คนนี้คนใหม่เขาถาม ปออะไรฮะ
อสามครับ
อยู่ปสามทับอะไรฮะ
สามสามครับ
อยู่ปสามทับสามอายุเท่าไหร่ฮะ
เก้า
เก้าขวบ อายุเก้าขวบปสามทับสามนะฮะ อืม แล้วแล้วมุกคุณถามว่ามุกดาอยู่ชั้นไหนเป็นอายุเท่าไหร่ <laughs> ถามนี่ เรียนอยู่ว่าจบแล้วหรือมีลูกแล้ว อ่ะแหมกินเก่งจัง ดูเนี่ย
ล้าง พ่อ
อ๋อ พ่อก็ตามวัย
ตามไป น่าจะเกินแล้ว
อ่า อืม
ดูตาเหินดิ
อ่า
ตาเหินอายุเท่าพ่อแล้ว
อ่าฮะ
เขายังพอกับพ่อเลย
เดี๋ยวพ่อตากับลูกเขยอายุเท่ากันนะ
ใครหลอกกันพ่อกับตา
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวคุณตาเนี่ย พ่อของแม่นี่อายุเท่ากับพ่อ
ใครหลอกกัน
อายุห้าสิบห้าเท่ากัน
ถามไม่ใครหลอกกัน
คำถามก็คือว่าพ่อกับตา
ใครหลอกกว่ากัน
ใครหล่อกว่ากันอ้าว
ตาทีครับเอ้ยตาเอิน
ตาเหินหล่อกว่าพ่อ
ใช่เพราะพ่อหัวล้าน
เออ
รู้ครับมิงมิงครับ
คุณตาเหิน ซึ่งเป็นแม่ซึ่งเป็นพ่อของแม่
ใช่
อายุเท่ากับพ่อ
ใช่
อายุห้าสิบห้าปีเท่ากัน
ใช่
คำตอบสุดท้ายก็คือว่าใครหล่อกว่ากันนะ
ตาเหิน
ตาเหินหล่อกว่าพ่อ เอาละ งามไส้ มีพ่อพ่อตาลูกเขยอายุเท่ากันฮะเป็นไงล่ะ เราจะเรียกตาว่าไงฮะ
ก็เรียกตา
เรียกตา อ่ะโอเค นะ
ถ้างั้นพ่อก็ต้องเรียกว่าตา
เขาเรียกตาอยู่แล้ว
ใช่
อ่ะสวัสดีทุกท่านด้วยครับอ่าทักทายครับสวัสดีแล้วครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับขอบคุณครับที่ติดตามนะครับ
ตายมองเห็น
ขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับ